น้องโยเป็นอาแพทย์ที่รักษาฟันน้องโยจบจุฬามานะไม่ได้จบทันตะนะจบวิศวะเหมืองแร่ จบขุดเจาะ ตอนเด็กๆเคยถามน้องโยว่าไปหาหมอฟันใครร้องหมอฟันหรือมึงร้องสรุปว่าหมอฟันร้องกลัวฟัน นะอ่าเดี๋ยวร่ม ร่มได้แล้วนะฮะก็อย่างที่บอกว่า ในการเข้าวัดทันทีที่เข้าอาคารที่ร่มหมวกและแว่นตากันแดดต้องลดออกคือถอดออกทั้งหมด แว่นตากันแดดค่ะแว่นสายตาไม่ต้องเดี๋ยวกลัวจะไม่ถึงวัด นะฮะแต่คานก็ต้มเตี้ยมไปที่บอกว่าใครที่อาสีที่ไม่ได้ถวายสังฆทานก็คือไปตามจุดต่างๆแต่โดยตามธรรมเนียมแล้วไหว้พระก่อนที่จะไหว้เทพเจ้านะคะไหว้พระก่อนแล้วมาเทพเจ้าแล้วก็พระเจ้าอยู่หัวแต่ละรัชกาลนะสุดแท้แต่
นะครับก็ถึงเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับท่าเรือวัดยานนาวานะครับก็เป็นทางด้าน
นะครับ
ซ้ายมือของ อ่าขวามือของลำเรือ
ครับ
ขวามือของลำเรือ
เดี๋ยวตอนนี้รู้สึกว่าฝั่งนี้เขาจะเสียใจทำไมเราแดดร้อนไม่ต้องกลัวแดดตอนเช้าร้อนไม่เท่าไหร่ ตอนบ่ายฝั่งนี้สาหัส